เอ้ยโอ้ยตกลงมาที่เดิมที่ประจำโอ้ โห ว้าวนี่มัน แก๊งซุปเปอร์ฮีโร่รู้สึกอุ่นใจจังตกลงมาในเขาวงกตรอบนี้ว่าแต่บันนี่เธอมานอนอะไรอยู่ตรงนี้
อ่า เออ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 เนี่ยเออว่าเออว่าไงเออว่าอีเออไม่เอออี
ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะใครฟังบันนี่รู้เรื่องบ้างน่ะ
เออไอโอว่าไงอีเออว่าอีไม่เอออีเออ
อ่ะอีอีอูอูโอโออะไรของเธอฟังไม่ออก
เอออัน ฉันเตือนเธอแล้วนะ
โอ้ทีเนี้ยนะพูดรู้เรื่องเลยก่อนหน้าฟังไม่ออกเลย
เออ แล้วว่าไว้ดิตอนนี้ไม่ได้ครบเบเบ
เฮ้ย ใครฟังบันนี่รู้เรื่องช่วยแปลให้ชายก็ฟังหน่อยนะว่ามันนี่ฟังยากเหลือเกินน่ะว้าวรู้สึก
เออจะอัน
อุ่นใจ
นี้จัดการ
อะไรของเธอมันออกจะอุ่นใจที่มีแก๊งซูเปอร์ฮีโร่อยู่กับเราตรงนี้อันนี้นี่ฉันเอ้ยยกไม่ขึ้นโอ้จะไปไหนนะ เอ๊ะจะไปไหนจะไปไหน
หนีก่อน
โอ้ บันนี่เป็นอะไรหนีอะไรนี่ก็กัปตันอเมริกาไอรอนแมนสไปเดอร์แมนแล้วก็ฟูเวอรีนนี่มันแก๊งฮีโร่ทั้งนั้นเลยเราน่าจะกลับบ้านได้แน่นอนเลยนะรอบนี้มากันเป็นแก๊งแบบนี้ช่วยพาฉันก็ออกจากที่เขาวงกตนี้หน่อยนะเอาเกิดแอะไปไหนแล้วเอ๊ะ
ฉันเตือนเธอแล้วนะ ฉันเตือนเธอแล้วนะ
เตือนอะไรมันยังไงเมื่อกี้ฟังไม่รู้เรื่อง
จะพวกนี้ไม่ใช่คนดีมันเป็นคนที่จัดการฉัน
เอ๊ะเธอไปทำอะไรเขาหรือเปล่า
ไม่ได้ทำเลย
เอ๊ะเพราะว่าแก๊งซูเปอร์ฮีโร่จะจัดการวายร้าย
เก่ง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  เก่งเก่งเก่งฉันก็เธอดูไอรอนแมนสิ
ไอรอน
โอ้โหโอ้แข็งแรงมากเลยเป้ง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 เนี่ยฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันแค่สาธิตดูแล้วฉันก็เดินอยู่ๆก็ฉันก็แบบโดนสวบขึ้นมาแบบแปลกๆเนี่ยว้า
แมน ว้าว ว้า ย ไม่ใช่แค่เธอโอ้ยลอยติ้วติ้วเลยนะ
เธอโดนใครจัดการน่ะ
ฉันโดนกัปตันอเมริกา เอ้าโดนเตะด้วยแฮะ เอ้า ซูเปอร์ฮีโร่ปลอมๆเหรอเนี่ย เอ้า ทุกตัวเขาวิ่งเข้าไปในเขาวงกตกันหมดแล้ว เอ้า ฉันว่าเรา คงต้องเอาตัวรอดจาก แก๊งซูเปอร์ฮีโร่ ตัวปลอมแล้วแหละ โเสียงซูเปอร์ฮีโร่มันอยู่แถวๆนี้โอ้ โห เอ้ย ดูแล้ว ป้วนเปี้ยนเหมือน ทำอะไรใช้ก็หรือเปล่าไม่ทำแฮะ ใช่ไหม ใช่ เหมือนเป็นเวรยามเฝ้าระวังเลยนะไอ้จะว่าไปถ้าเราไม่ทำอะไรเขาเขาก็ไม่ทำอะไรเรานี่นาเฮ้ ว้าวดีจังแฮะ รอบนี้เราก็จะแบบว่าอยู่ในเขาวงกตได้อย่างสบายใจถ้าเราไม่ไปทำอะไรให้เขาคิดว่าเราเป็นตัวร้ายเชิบเชิบ มีเวรยามเป็นซูเปอร์ฮีโร่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยแสดงว่ามีซูเปอร์ฮีโร่มาแบบนี้เดี๋ยวสักพักคงมีสัตว์ประหลาดมาตอนนี้เชคก็ขอหนีไปหอคอยกันละกันเชิบเชิบถ้ามีสัตว์ประหลาดมาก็ปล่อยให้เหล่าซูเปอร์ฮีโร่จัดการไปเราก็ทำหน้าที่แค่ วิ่งไปให้ถึงหอคอยเท่านั้นพอ งั้นอย่างนี้ซูเปอร์ฮีโร่ก็น่าจะช่วยเรากลับบ้านได้ ทุกคนคิดว่าแก๊งซูเปอร์ฮีโร่แก๊งนี้จะพาชายเกิลกับบันนี่กลับบ้านได้หรือเปล่านะเอาผ่านทางตันแฮะ เฮ้ย ถ้าคิดว่าพาชายเกิลกับบันนี่กลับบ้านได้กด1นะแต่ว่าถ้าแก๊งซูเปอร์ฮีโร่นี้พาชายเกิลกลับบ้านไม่ได้แต่ว่ามันจะกลายเป็นตัวร้ายแทนกด2บอกชายเกิลทีช่วยกันโหวตมันหน่อยเจอตันอีกแล้วเชิบเชิบ ว่าแต่บันนี่ อยู่ไหนแล้วนะไปแอบอยู่ที่ไหน ตอนนี้ชายก็กำลังรีบวิ่งไปหอคอยอยู่นะทุกคน
โอ้ my god
จึบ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 
ทางมันตันเหรอเนี่ย
จึบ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 
หาไม่เจอเลยโอ้พวกมันไล่
จึบจึบจึบ
อ้า
ชายก็ได้ยินเสียงบันนี่โดนไล่แสดงว่าแก๊งซูเปอร์ฮีโร่ต้องคิดว่า บันนี่เป็น วายร้ายแน่นอนแน่นอน 100% มาถึงหอคอยแล้วจ้า เอ๋ เสียงบันนี่ไม่อยู่ตรงนี้แฮะแต่แก๊งซูเปอร์ฮีโร่ก็ยังลาดตระเวนอยู่ ชายก็ว่า ก็ไม่น่ามีอะไรน่าห่วงแล้วนะเมื่อกี้อาจจะเกิดอะไรเข้าใจผิดกันเล็กน้อย เอ๊ะทางสะดวกแบบนี้เราก็รอกลับบ้านอย่างเดียวเพราะว่าไม่ต้องกังวลสัตว์ประหลาดอะไรทั้งสิ้น <laughs> โอเค ชิ โอ้ กำลังมาแล้ว โอ้แก๊ง รอบนี้สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนมาก่อนหนึ่งตัว เย้ยเหมือนไม่แต่มันตกใจนะเฮ้ยไอรอนแมน มาซะแบบชายก็ตกใจเลยโอ้แต่มันวุบวับวุบวับจน
โอ้โหโอ้ มันไปทำอะไรที่หอคอยเต็มไปหมดเลยนะโอ้โชคดีนะนี่ที่บันนี่ยังอยู่ตรงนี้อยู่
ตกใจ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ต้องไปช่วยชายเกิลแล้วล่ะแบบนี้
โอ้วุบวับ อยู่ดีก็วุบวับ
โอ้ให้ตายเลยในน้ำมีปลาฉลามตายอยู่ตัวหนึ่งด้วย
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
เกิดอะไรขึ้นวุ่นวายไปหมด
อยู่ดีก็วุบวับกันมาแบบชายก็ตกใจเลยนะขอปีนดูอีกแป๊บหนึ่ง
โอ้ปลาฉลามลอยได้ด้วยโอ้ my god เกิดอะไรขึ้นเนี่ยในเขาวงกตนี้โอ
โอ้โหฉันก็เห็นปลา โอ้ปลาเอ้ยเอ้ยเอ้ยตกใจมีแต่อะไรน่าตกใจทั้งนั้นเลยเออนี่ฟูฟริน
้ โชคดีนะที่ชายเกิลไม่โดนจัดการ
ฟูฟรินจะมากินปลาเหรอ
บันนี่อาจจะโดนจัดการก็ได้ใครจะไปรู้ เรื่องราวมันดูช่างโกลาหลกันไปหมดแล้ว
เอ๋ เอสรุป
เหตุการณ์มันไม่ปกติ แบบนี้ไม่ได้เรียกปกติ ถ้าปกติมันจะไม่ใช่แบบนี้อ้า
เอ๋ <laughs> บันนี่เธอโดนจัดการเหรอ เออ แต่ว่าทำไม ชายก็ไม่โดนจัดการเลยสักกันนิด หรือว่า ฮะ บันนี่เป็นวายร้ายในเขาวงกตอย่าบอกนะ โอ้ เธอตรงนั้นโอ้
ว้า
ระเบิดกลางอากาศโอ้โอ้โอ้ตายแล้ว
ทำไมบันนี่ต้องโดนจัดการตลอดไม่เข้าใจเชียว
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้น
อ้า โดนอีกแล้ว
บันนี่เธอไปทำอะไรเขาวะ
อ้า โดนอีกแล้ว
ตายเลยสภาพบันนี่
ชายเกิลเธอไม่เคยคิดจะช่วยฉันเลยเหรอเนี่ย
<laughs> ช่วย ว่าแต่ เย้ยเอาตายอีกแล้วบันนี่ฉันว่าเธอเลิกนั่งหอเธอ
กระโดดหนี
มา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 
กระโดดหนี
มาทางนี้มาทางนี้ โอ้ เร็วเร็วมาทางนี้มาทางนี้โอ้
ไม่รู้แหละขึ้นหอคอยก่อนเลยเฮ้ย
โอ้ ฉันดูทรงแล้ว แก๊งซูเปอร์ฮีโร่โอ้ยตกใจอีกแล้วโอ้ยมาแบบวุบวับตกใจหมดเลยโอ้
โอเครอดแล้วโอ้มันวาร์ปได้
โอ้ บันนี่แก๊งซูเปอร์ฮีโร่ดูทรงแล้วเขาตามเธอนะ
นี่ต้องอยู่ริมนี้ ปิม
เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปช่วยเองฉันจะไปเจรจาให้วันนี้ไม่ใช่
อ้
อ้าว แค่จะมาช่วยบันนี่เองนะ เอ้าบันนี่เธอประจำยานเอ๊ะ
ฉันจะไปจัดการมัน
ขึ้นด้วยสิไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วยไปด้ว
ไป
ย
นี่แน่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 นี่
โอ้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 
เข้ามาสิเข้ามาสิบันนี่ไม่ยอมหรอก
เอ้ย
จะพวกนี้ใช่ไหมที่จัดการเราเมื่อกี้นั่นนี่นะนี่นะนี่แน
ยาย่เอ้า ไม่น่าตามมาด้วยเลยน่ะ
ฉันก็บอกแล้วว่าฉันจะไปจัดการมันน่ะ
<laughs>
ว้า
เชื่อว่าจะเกิดใหม่แล้วอ้าว โอ้ วันนี้ฉันว่าเธอน่าจะมีปัญหากับแก๊งพวกซุปเปอร์ฮีโร่นะ ว้ายเอาไม่ใช่แค่เธอแล้วแหละฉันด้วย
<laughs> โชคดีนะที่บันนี่อยู่บนเกาะไม่มีใครทำร้ายบันนี่ได้เพราะพวกมันว่ายน้ำไม่เป็น
อ่ะ
เห็นไหมขึ้นมาไม่ได้หรอก
กับ ตันข้ามไปแล้ว
จมน้ำก็จมน้ำเมื่อเห็นไหมขึ้นมาไม่ได้สมน้ำหน้ากะลาหัวเจาะ
โอ้
<laughs> ว้า
โอ
วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
้ อ่ามันขึ้นมาไม่ได้แต่ว่า <laughs> มันโยนเครื่องบินขึ้นมาได้น่ะ
โอ้เครื่องบินบินลาเราไปแล้วชายเกิลดูสิ โอ้ my god โอ้เครื่องบินจะกลับบ้านใช่ไหม กลับบ้านจริงด้วยแฮะ